สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ช่องของเรานะครับจะพาไปติดตามเรื่องย่อสั้นของละครบู๊สนั่นจอนะครับที่กำลังจะออกอากาศทางช่อง 3 ของเรานะครับซึ่งก็เรียกได้ว่าเป็นการพลิกบทบาทครั้งใหม่ของแต้วณฐพรนะครับที่จะมารับบทเป็นตำรวจสาว สวยโหดแซ่บ <laughs> เขาว่าอย่างนั้นนะครับประกบคู่กับหมากปริญนะครับนักแสดงหนุ่มรูปหล่อนะครับที่เรียกได้ว่าบทบู๊บทโหดเนี่ยก็ไม่เป็นสองรองใครอย่างแน่นอนนะครับกับเรื่องย่อของละครเกมล่าทรชนไปติดตามเรื่องย่อสั้นของละครเกมล่าทรชนกันดีกว่าครับเจนรีกับลลิสาเกิดวันปีเดียวกันพ่อของทั้งคู่ได้เสียชีวิตระหว่างปฏิบัติหน้าที่ตำรวจนวลแม่ของลลิสาได้อุปการะเจนรีไว้เป็นลูกบุญธรรมเจนรีจึงกลายเป็นพี่สาวของลลิสาและระวีน้องชายทั้งสามต่างรักใคร่กันราวกับพี่น้องร่วมสายเลือดเมื่อเวลาผ่านไปลลิสากับเจนรีได้เข้าหน่วยฝึกพิเศษของ SIC Special Investigation Center ทั้งคู่ถูกส่งไปฝึกกับสารวัตรนนท์นายตำรวจหนุ่มผู้เยี่ยมยุทธแห่งกองปราบและเป็นที่ชื่นชมของผู้การขจรผู้บังคับบัญชาในหน่วยงานนนท์เลือกดารินเป็นผู้ช่วยคนใหม่สายตำรวจที่ถูกพวกค้ายาสังหารไปก่อนหน้านี้เหตุการณ์นี้ทำให้นนท์เสียใจมากถึงขั้นลาออกจากการเป็นตำรวจแต่ผู้การขจรยังต้องการให้เขาทำงานต่อไปท่ามกลางความเห็นชอบของผู้การขจรที่มองเห็นศักยภาพของเจนรีจึงส่งเธอมาเป็นผู้ช่วยคนใหม่ของนนท์แต่ลลิสาเข้าใจผิดว่าพี่สาวจะแย่งนนท์ไปจากเธอจึงหันไปร่วมมือกับผู้กองพงศธรมือปราบคู่ปรับของนนท์เพื่อคอยแย่งผลงานจากทีมเจนรีระหว่างที่ได้ร่วมงานกับเจนรีก็ได้เรียนรู้จากตัวตนของสารวัตรนนท์มากขึ้นจนรู้ว่าภายใต้เปลือกนอกที่แข็งกร้าวนั้นนนท์กลับมีจิตใจที่เปราะบางจนเกือบแหลกสลายเนื่องจากต้องเสียคู่หูอย่างดารินไปในขณะปฏิบัติงานแต่ชีวิตส่วนตัวเขากลับสันโดษไม่กล้าเปิดใจผูกพันกับใคร เขาก็ยิ่งเฝ้าลงโทษตัวเองด้วยความโดดเดี่ยวมากขึ้นการมาของเจนรีที่มีแต่ความปรารถนาดีได้เยียวยานนท์ให้เปิดหัวใจตนเองอีกครั้งจนความสัมพันธ์ระหว่างเขากับเจนรีพัฒนาเป็นความรักไปในที่สุดขณะนั้นนนท์มุ่งมั่นอยู่กับการสืบคดีของนายศักดาหัวหน้าแก๊งค้ายาเสพติดรายใหญ่ซึ่งอยู่เบื้องหลังการตายของดารินโดยความช่วยเหลือของจ่าชาติที่รู้จักกับโตงที่เป็นกัปตันที่บาร์นายของศักดาจึงฝากเจนรีให้เป็นนักร้องที่นั่นเพื่อเป็นสายสืบทำให้นนท์ต้องดูแลความปลอดภัยมากขึ้นเพราะไม่ต้องการให้เกิดเหตุร้ายขึ้นซ้ำสองความใกล้ชิดของคนทั้งคู่ได้สร้างความอิจฉาให้แก่ลลิสาเป็นอย่างมากระหว่างที่ภารกิจของเจนรีกำลังคืบหน้าพงศธรกับลลิสา ก็บุ่มบ่ามเข้าจับกุมศักดาจนเสียแผน แถมลลิสายังเกือบถูกศักดาฆ่า โชคดีที่เจนรีไปช่วยทันทว่าเจนรีกลับบันดาลโทสะยิงศักดาตาย เมื่อรู้ว่ามันคือคนที่ฆ่าพ่อของเธอกับลลิสา การกระทำเกินกว่าเหตุทำให้เจนรีถูกลงโทษ นนท์ขอร้องลลิสาให้ช่วยเป็นพยานเข้าข้างเจนรี เพราะเป็นทางเดียวที่จะทำให้เธอพ้นผิด แต่ลลิสาก็ไม่ได้ช่วยให้การเป็นพยานที่ดีต่อเจนรี สุดท้ายเจนรีจึงต้องติดคุกซ้ำร้ายสมุนของศักดาก็ตามมาล้างแค้นครอบครัวของลลิสาจนทำให้นวลถึงแก่ชีวิตด้วยความแค้นลลิสาจึงประกาศตัดพี่ตัดน้องกับเจนรี เจนรีจึงตัดสินใจบอกเลิกกับนนท์เพราะไม่ต้องการให้เขามาแปดเปื้อนเพราะเธอ เมื่อเจนรีได้เข้ามาอยู่ในคุกก็พบว่าตัวเองจะถูกฆ่าโดยนักโทษชั้นดีคนหนึ่ง ผู้ซึ่งได้รับจ้างจากทรงกรดแต่บังเอิญพินกลับช่วยเธอเอาไว้ทำให้พินและเจนรีรู้จักกันมากขึ้น พินให้กำลังใจเจนรีว่าสักวันเธอต้องได้ออกมาจากคุกแน่นอน ในขณะที่นอกคุกนั้นนนท์ต้องการทำให้โลกสวยงามเมื่อเจนรีออกมาโดยการปฏิบัติภารกิจนอกเหนือคำสั่งด้วยการจับตัวไอ้สิงห์ที่เป็นคู่แข่งการค้าของศักดามาลงโทษให้ได้ และขอให้พงศธร ลลิสา และจ่าชาติร่วมปฏิบัติงานนี้ และได้รับความร่วมมือจากสารวัตรเคนผู้ดูแลความปลอดภัยของอีกฝั่งประเทศ แต่สุดท้ายสิงห์กลับถูกทรงกรดชิงตัวหนีไปได้ เหตุการณ์นี้จึงทำให้นนท์โดนเด้งเข้ากรุไปทำงานเอกสารแทน ยามนั้นมาวิน น้องชายต่างแม่ของศักดา ก็มารับตำแหน่งหัวหน้าแก๊งแทนที่ศักดา และจับได้ว่าทรงกรดกลับจอมขวัญเป็นคนวางแผนฆ่าศักดา จึงจับตัวทั้งคู่ไว้ ทรงกรดให้ริตามาช่วยด้วยการถล่มบ้านมาวิน ริตาพาทรงกรดหนีไปได้ แต่จอมขวัญหนีไม่ทัน จึงต้องถูกกักตัวไว้ ซึ่งมาวินคิดว่าจะใช้จอมขวัญเพื่อแก้แค้นทรงกรดอยู่แล้ว จึงยอมให้จอมขวัญดูแลบาร์ต่อไป มาวินได้ตรวจสอบบัญชีต่างๆของศักดาจึงรู้ว่ามีบัญชีหนึ่งที่ต้องโอนเข้าทุกเดือน และเจ้าของบัญชีคืออัญญา ซึ่งเป็นลูกที่ไม่ต้องการของศักดานั่นเอง มาวินจึงให้เชนไปรับอัญญามาเลี้ยงเธอให้ดีที่สุด แต่ด้วยความที่เป็นมาเฟีย เลี้ยงหลานไม่เป็น ใช้เงินเลี้ยง ไม่ได้ให้ความรักเท่าที่ควร จึงทำให้อัญญาเป็นเด็กมีปัญหา ใช้เงินตามความพอใจของตัวเอง เวลาผ่านไปเจนรีพ้นโทษออกมาในสภาพคนไร้บ้าน เธอถูกลลิสาเสือกใสอย่างไม่ใยดี เจนรีหมดหนทาง เลยไปอยู่กับโตง อดีตพนักงานในบาร์ของศักดา ซึ่งสนิทกับเธอตั้งแต่สมัยที่ปลอมเป็นนักร้องไปสืบคดี โต้งพาเจนรีมาทำงานที่ภัตตาคาร ซึ่งที่นี่ทำให้เจนรีได้พบกับอัญญา ทรงกรดรู้เรื่องจากจอมขวัญว่าอัญญาเป็นหลานของมาวินและจะไปเจอมาวินที่ภัตตาคารจึงแก้แค้นด้วยการไปลักพาตัวแต่บังเอิญขณะนั้นระวีได้มาหาเจนรีที่ภัตตาคารด้วยทั้งสองจึงถูกจับตัวไปพร้อมกันทรงกรดให้มาวินนำค่าไถ่มาพร้อมกับเจนรีเพราะมีแผนจะฆ่าทั้งคู่แต่เมื่อมาถึงตาจนเจนรีสู้ไม่ถอยทำให้มาวินประทับใจในตัวเจนรีจึงดึงเธอมาเป็นบอดี้การ์ดให้อัญญาเจนรีรับปากโดยสัญญาจะไม่ให้เธอยุ่งเกี่ยวกับการค้ายาเสพติดเจนรีจึงยอมตกลงทรงกรดวางแผนที่ต้องการกำจัดไอ้โม่งดำโดยใช้เหยื่อล่อคือไอ้โม่งดำอีกคนซึ่งทั้งหมดเป็นเกมของมาวินที่วางไว้เพื่อกำจัดไอ้โม่งดำเช่นกันและเมื่อมาวินพร้อมเดินเกมสู้ส่วนอีกด้านเมื่อวิชารู้ว่าตัวเองมีคู่แข่งจึงตั้งการเตรียมรับมือเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นอย่างไรเมื่อทั้งสองฝ่ายต่างวางแผนเกมของตัวเองต่างฝ่ายต่างต้องการเป็นใหญ่จึงทำให้เกิดความโกลาหลขึ้นเป็นหน้าที่ของฝ่ายคนดีที่ต้องการผดุงคุณธรรมเส้นทางความรักระหว่างเจนรีกับนนท์ต้องเกิดการขัดแย้งกันอีกฝ่ายเป็นตำรวจอีกฝ่ายทำงานให้กับมาเฟียจะนำพาซึ่งความเป็นไปได้ยากที่ทั้งสองจะกลับมารักกันอีกเมื่อทั้งสองเป็นเหมือนเส้นขนานและก็ได้เกิดการห้ำหั่น ต่อสู้กันเกิดขึ้นและนี่คือเรื่องย่อของละครเกมล่าทรชนครับละครที่เรียกได้ว่าบู๊สนั่นจอกันทีเดียวติดตามชมบทบาทของหมากปริญและแต้วณฐพรได้กับละครเกมล่าทรชนทางช่อง 3 กด 33 ครับบทประพันธ์โดยณพุทธสุศรีบทโทรทัศน์โดยณพุทธสุศรีพัชรภาเงินเจือกำกับการแสดงโดยนกฉัตรชัยเปล่งพานิชผลิตโดยบริษัทเมตตาและมหานิยมจำกัดควบคุมการผลิตโดยนกฉัตรชัยเปล่งพานิชขอบคุณข้อมูลจากช่อง 3 กันด้วยนะครับถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ชอบเรื่องย่อสั้นละครซีรีส์และหนังดังอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากช่องของเราวันนี้ทีมงานลาไปก่อนสวัสดีครับ